โอเคฮะก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ จะมาแบบว่า ฝากช่องหนึ่งช่องนะคะสำหรับใครเนี่ยที่อยากให้เราเนี่ย อันนี้นะคะโปรโมทช่องให้นะคะ ก็ให้กดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกให้โปรโมทช่องได้นะคะ ก็เราจะมาโปรโมทช่องคนคนนี้กันนะคะ เราเข้าไปใน YouTube เราเองก่อนนะคะ โอเคค่ะ เงียบๆก่อนเนาะแล้วก็เอาผิดอันเข้ามาคอมเมนต์ในอันนี้นะจ๊ะ เนาะก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะก็จะลงบ้างเนาะ ก็จะชื่อนี้เลยจ้ากมลพันธ์เกมเมอร์นะจ๊ะ ไป ตอนนี้เราติดตามเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะลงคลิปเร็วๆนี้นะคะ เนาะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ เป็นรูปโปรไฟล์นี้เลยเนาะ รูปโปรไฟล์นี้นะคะเขาน่าจะมาจากเกมนะคะ ใช่แล้วโอเคค่ะ ก็เขาเกี่ยวกับเกมเนาะก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการโปรโมทนะคะ ก็ขอตั้งช่วงว่าช่วงโปรโมทช่องนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เราโปรโมท ช่องของคุณนะคะ ก็ให้มากดติดตามเราแล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือน แบบว่าการแจ้งเตือนทุกๆคลิปเลยนะคะ แล้วก็ มาคอมเมนต์ของเราแล้วก็กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ เราจะโปรโมทให้คนนั้นเลยนะคะ ก็มาคอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้นะ บอกว่าอยากให้โปรโมทให้แต่ว่าต้องทำการกติกากันก่อนนะคะ ก็ เอาเป็นว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย